กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูค่ะ ราคาคุ้มๆเลยนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทรงดีน่าใช้ไว้เดินทางสบายเลยนะคะ ห้องโดยสารก็กว้างด้านหลังบรรทุกได้เยอะด้วย เป็นรถกระบะตัวสูงด้วยนะคะ Toyota Vigo สามพัน ซีซี สี่ประตู รถกระบะปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถขับขี่วิ่งได้ปกติ แอร์เย็นภายในสวยและกว้างมากค่ะทุกท่าน วิทยุ CD เอ็ม พี สาม AM ใช้งานได้ปกติ มีไฟตัดหมอกนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เลขไมล์ก็ประมาณ สองแสน โลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ มีเล่มครบค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถูกใจนัดดูรถทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูไปทดลองขับตัวจริงด้วยตนเองก่อน ก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สวัสดีค่ะ